สวัสดีค่ะ อยู่กับ Honey Time TV นะคะ และเราจะมาแกะพัสดุกล่องนี้กันค่ะ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ข้างในเป็นตุ๊กตานั่นเองนะคะ น่ารักมากเลยนะ ดูหน้าสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราออกมาดูกันเลยว่ามีใครบ้างนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอามาวางให้ดูแล้วนะคะ มันจะมี2เซตนะคะที่มาในครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นเซตที่เป็นหน้าออกหมวยนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้า หวานๆอีกแบบนึงค่ะ คือไม่เหมือนกันนะคะ2เซตนี้นะคะ มีหน้าแบบนี้กับหน้าแบบนี้นะคะ น้องๆกลุ่มแรกนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูคนนี้ค่ะ รายละเอียดขนตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนคิ้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ คนนี้เป็นผมสีทองนะคะ ชุดก็จะเป็นคนละลายกันนะคะ สำหรับคนนี้ก็จะเป็น ชุดสีชมพูนะคะ คนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้ค่ะ คนนี้ผมสีเทานะคะ ชุดก็จะเป็นลายทางแบบนี้ค่ะ แพทเทิร์นเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ผมสีเทา ก็น่าจะเหมือนกันเลยค่ะ ตรงหน้านะคะ ต่างกันที่สีผมนะคะ แล้วก็สีชุดค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะได้มาเป็นรองเท้าสีชมพูอ่อนหมดทุกตัวเลยนะคะ เหมือนกันหมดเลย แล้วเขาก็จะมีโบใส่มาให้ข้างบนด้วยนะคะ อาจจะดูไม่เข้ากันกับสีชุดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็น่ารักนะคะ คนถัดไปนะคะ คนนี้ก็ผมสีทองอีกแล้วค่ะ แล้วก็ชุดของเขาเป็นสีชมพูลายตารางแบบนี้นะคะ น่ารักทุกแบบเลย คนนี้นะคะเป็นผมสีเทาค่ะ นี่นะ ในเซตนี้ก็คือมีผมมา2สีนั่นเองนะคะ เป็นสีทองแล้วก็สีเทา อย่างละ2ตัวนะคะ นี่ค่ะ ชุดคนนี้ก็เป็นสีออกเทาๆลายดอกนะคะ แล้วก็ลูกไม้ แปลกกว่าเพื่อนๆเลยนะคะ สวยดีค่ะ น่ารักดีนะคะ รองเท้าในเซตนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ หน้าตาเขาสวยมากนะคะ ก็มีกันทั้งหมด4ตัวนะคะ สำหรับเซตที่1ค่ะ เซตถัดไปนะคะ เซตนี้นะคะก็จะมี4ตัวค่ะ อันนี้เสื้อผ้าก็จะเป็นคนละแบบกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ น้องคนแรกนะคะ นี่เซตนี้จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าหวานๆแบบนี้นะคะ สวยจังเลย จมูกโด่งมากค่ะ ดูจมูกของเธอโด่งจริงๆเลย หน้าแบ๊วสุดๆเลยนะคะ คนนี้มาในชุดสีน้ำเงินนะคะ ชุดกระโปรงสีน้ำเงิน แล้วก็เรานึกมันเป็นถุงเท้านะตรงนี้ แต่ว่ามันจะจบที่แค่นี้เองนะ คือไม่ได้เข้าไปถึงในรองเท้านะ รองเท้าของตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนอย่างนี้ค่ะ ผมของเขาจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ อ่อนๆแบบนี้ คนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าเดียวกันเลยค่ะ แต่คนนี้จะเป็นผมสีเทานะคะ อันนี้ผมของเขานะคะที่ด้านหลังค่ะ คือบางตัวก็จะปิดพอดีมันผมสวยนะคะ แต่ถ้าบางตัวทำมาบางมันก็อาจจะต้องมาจัดทรงเพิ่มนิดนึงนะคะ แต่สำหรับตัวนี้แบบว่า มาแบบสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ชุดของเขาก็แบบว่าน่ารักมีรายละเอียดดีมากเลยนะคะ เรียกว่าเซตนี้ค่อนข้างจะคุ้มมากเลยค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้จะเป็นผมสีทองค่ะ ดูดีมากเลยนะคะ ทองแบบสวยงามเลยนะคะ หน้าตาก็เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ขนตาแบบ ขนตาจริงจังมาก สวยมากๆนะคะ ชุดของเขาน่ารักมากเลยนะคะ แล้วคนนี้ก็มีรองเท้าเป็นสีขาวค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้จะเป็นผมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ออกทองๆนะคะ หน้าตาน่ารักเหมือนกันค่ะ แล้วก็คนนี้ใส่หมวกมานะคะ จะเป็นคนเดียวในเซตเลยที่ใส่กางเกงมาค่ะ และกางเกงเขาก็เป็นผ้าแบบจับแล้วเนื้อดีนะ ชุดแบบตัดแต่งมาดีมาก เราชอบมากเลยค่ะเซตนี้นะคะ มาพร้อมชุดนะคะ น่ารักจังเลย คนนี้ได้รองเท้าสีชมพูอ่อนมานะคะ เซตนี้นะคะก็น่ารักทุกตัวเลยค่ะ ชุดน่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือน้องๆทั้ง8ที่มาในกล่องนี้นะคะ เรียกว่าหน้าตาน่ารักทุกคนเลยนะคะ นี่นะ หน้าตาน่ารักสวยหวานแหววนะคะ ชุดสวยค่ะ ชอบทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีอะไรใหม่ๆจะได้มาแบ่งกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ